สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเซลกิจนะครับ อยู่ที่ดูคาติสุวรรณภูมิครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู Multistrada V2S ครับผม แล้วก็ในจุดแรกนะครับที่ จะพามาอธิบายสำหรับ Multistrada V2S เลยก็คือในเรื่องของตัวระบบไฟนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนระบบไฟเป็น Full LED เรียบร้อยแล้วก็คือ LED รอบคันเลยไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับ ไฟสูงหรือว่า Daytime Running Light ก็จะเป็น LED ทั้งหมด รวมถึงไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวหลังแล้วก็ไฟท้ายด้วยนะครับ ต่อมาในส่วนของคลัตช์ครับ ตัวนี้จะเป็นคลัตช์น้ำมันจากทาง Brembo ครับผม ก็จะทำให้ผู้ขับขี่สามารถบีบคลัตช์ได้นุ่มนวลยิ่งขึ้นนะครับ พอเป็นคลัตช์น้ำมันแล้ว แต่ตัวรถก็ยังมีระบบ Quick Shift ให้นะครับ ก็สามารถเข้าเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์เหมือนกันครับ ส่วนระบบเบรกเช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มบนแล้วก็ปั๊มล่างเนี่ย ก็จะเป็นระบบเบรกของทาง Brembo เช่นเดียวกันครับ ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลย ในส่วนของตัวคันเร่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น Ride by Wire ครับ หรือว่าคันเร่งไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงระบบช่วงล่างด้วยนะครับ คันนี้จะได้เป็นโช้คอัพไฟฟ้าพร้อมระบบ Ducati Skyhook นะครับผม และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือระบบ Cruise Control หรือว่าระบบล็อกความเร็วนั่นเองนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวยางนะครับ ตัวนี้จะให้เป็น Scorpion Tail 2 นะครับ ด้านหน้าจะอยู่ที่ไซส์ 120 ขอบ 19 ครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะอยู่ที่ 170 ขอบ 17 ครับ ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบ L Twin นะครับ ขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ 937 cc ครับผม แล้วก็สำหรับรุ่น Multistrada V2S เนี่ยของเรามีรถทดลองขับขี่ให้สำหรับลูกค้าที่สนใจทดลองขับขี่ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากทดลองขับขี่สามารถติดต่อเข้ามาทางข้อมูลติดต่อด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะนัดคิวให้เลยนะครับ ที่ดูคาติสุวรรณภูมิ หรือถ้าท่านไหนสะดวกที่สาขาประดิษฐ์มนูธรรมก็สามารถนัดได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Multistrada V2S ถ้าสำหรับท่านไหนที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากเข้ามาดูคันจริง หรือว่าทดลองขับขี่ที่ผมแจ้งไปก่อนหน้านี้สามารถติดต่อเข้ามาทางช่องทางติดต่อด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเซลกิจขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ